เก้า เอกธรรมสูตร ว่าด้วยธรรมอันเป็นเอก สองร้อยสิบ ภิกษุทั้งหลาย เราไม่พิจารณาเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว จึงเป็นไปเพื่อละธรรมที่เกื้อกูลแก่สังโยชน์เหมือนโพชฌงค์เจ็ดประการนี้เลย โพชฌงค์เจ็ดประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง สติสัมโพชฌงค์ ถึงเจ็ดอุเบกขาสัมโพชฌงค์ โพชฌงค์เจ็ดประการที่บุคคลเจริญอย่างไร ทำให้มากแล้วอย่างไร จึงเป็นไปเพื่อละธรรมที่เกื้อกูลแก่สังโยชน์ คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เจริญสติสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในโวสักคะ เจ็ด เจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในโวสักคะ โพชฌงค์เจ็ดประการที่บุคคลเจริญอย่างนี้แล ทำให้มากแล้วอย่างนี้ จึงเป็นไปเพื่อละธรรมที่เกื้อกูลแก่สังโยชน์ ธรรมที่เกื้อกูลแก่สังโยชน์เป็นอย่างไร คือจักขุ ตา เป็นธรรมที่เกื้อกูลแก่สังโยชน์ เครื่องผูกคือสังโยชน์ ความถือมั่นย่อมเกิดขึ้นที่จักขุนี้ โสตะ หู คานะ จมูก ชิวหา ลิ้น เป็นธรรมที่เกื้อกูลแก่สังโยชน์ เครื่องผูกคือสังโยชน์ ความถือมั่นย่อมเกิดขึ้นที่โสตะ คานะ ชิวหา ถึงมโน เป็นธรรมที่เกื้อกูลแก่สังโยชน์ เครื่องผูกคือสังโยชน์ ความถือมั่นย่อมเกิดขึ้นที่มโนนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่เกื้อกูลแก่สังโยชน์ เอกธรรมสูตรที่เก้าจบ